สวัสดีค่ะสาวๆกลับมาพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้นะน้ำจะมาพูดถึงเครื่องสำอางนะคะ ที่อยู่ในร้าน Daiso นะร้าน Daiso คือร้านอะไร คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่าร้าน Daiso คือเป็นร้านของญี่ปุ่นนะคะ ที่ขายของจิปาถะต่างๆนานาคือขายเยอะมาก แล้วก็สินค้าทั้งหมดเนี่ยของเขาเนี่ยร้านในร้านเนี่ยเขาขายชิ้นละ 60 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็คือน่าสนใจนะแล้วก็มันมีเครื่องสำอางอยู่ในนั้นด้วยนะคะ มีเพื่อนๆถามนะมาว่าเครื่องสำอางในร้านนี้มันใช้ดีจริงหรอ เพราะว่าราคาแค่ 60 บาท มันจะมีคุณภาพแค่ไหน แต่บอกก่อนนะคะว่าน้ำเคยใช้แล้วเป็นบางตัวนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนี่ซื้อมานะคะ บางตัวที่ซื้อมายังไม่เคยใช้ คือมันน่าสนใจก็เลยหยิบมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมๆกันเลย และบางตัวที่น้ำใช้แล้วรู้สึกติดใจนะ จะเก็บแพ็กเกจไว้ให้อยู่นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนใช้ดี ตัวไหนใช้แล้ว drop นะคะ ไม่อยากซื้ออีกนะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกเนี่ยเป็น BB นะคะ BB ของ Daiso นะคะ สีที่น้ำเลือกมาเนี่ยเป็นสีเบจนะ เดี๋ยวมาดูกันแพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆเข้าไปในร้านเนี่ยต้องเคยเห็นนะ แล้วก็ต้องสงสัยเฮ้ยมันจะใช้ดีเหรอมัน60 บาทเองนะ น้องก็ไม่เคยใช้นะ เดี๋ยวมาลองกันนะคะ นี่นะคะ คือ มันแบบว่ามันไม่ได้ปกปิดนะเนี่ย เห็นไหม มันก็ยังแบบว่าเห็นเส้นเลือดอยู่นะคะ แล้วก็แต่ว่ามันให้แบบว่าเกลี่ยง่าย ให้ความรู้สึกว่า มันเกลี่ยง่ายนะคะ บางเบานะ คือมันก็ใช้ได้นะสำหรับวันที่เราอยากจะไปแบบว่าข้างนอกแป๊บนึงไปแบบว่าไม่ได้ไปห้างนะคือไปซื้อของข้างนอกแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยชั่วโมง2ชั่วโมงอะไร ถือว่ามันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ช่วยปรับสีผิว ให้เรารู้สึกว่าสีผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ โอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้ำแกะใช้แล้วนะ แต่ว่าน้ำเก็บแพ็กเกจไว้ให้ดูนะคะ ใช้เนี่ยคือใช้ 2-3 ครั้งแล้วนะ ข้างในของเขาเนี่ยเป็นแพ็กเกจสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สีแป้งจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีที่ใส่พับให้ด้วยนะ เขาไม่มีให้นะ ต้องเตรียมเองนะคะ นี่นะ เดี๋ยวน้ำจะมาทาให้ดูนะคะ ว่ามันปกปิดไหมแต่บอกก่อนนะน้ำบอกเลยว่ามันไม่ได้ปกปิดนะแต่ว่ามันเหมือนแบบให้ความบางเบาสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแปลกมากเลยนะแป้งของ Daiso เนี่ยคือเขาเน้นว่าให้แบบว่ามันดูบางเบานะคะทาแล้วสบายหน้าไม่หนักหน้านะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะ เห็นไหมคะมันก็ไม่ได้แบบปกปิดนะ แล้วมีอีกตัวหนึ่ง ที่มันเป็นคือมันอยู่ใกล้กัน เราก็เลยเลือกมานะคะ เป็นแพ็กเกจสีน้ำเงินนะ ข้างในของเขาเนี่ยไม่มีแค่ชั้นเดียวนะมันไม่ใช่สองชั้นแบบเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวมาดูว่าปกปิดไหม อันนี้น้องว่าอันนี้น้ำไม่เคยใช้นะพอดีมันอยู่ พอดีเข้าไปซื้อของมาอีกก็เลยหยิบมานะคิดว่ามันคงน่าจะใช้ด้วยใช้คล้ายๆกันนะ คือให้อารมณ์แบบคล้ายๆกันนะคะก็ คือมันก็รู้สึก ปกปิดมากกว่า ปกปิดมากกว่าตัวตลับสีดำเมื่อกี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปกปิดอะไรอยู่มากมายอยู่ดีนะคะ ถือว่าโดยรวมมันก็ใช้ได้นะ น้ำก็รู้สึกโอเคนะคะไม่ได้เสียดายเงินนะรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง วันที่เราอยากแบบว่าวันสบายๆของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปนะ อันนี้ก่อนละกันเป็นที่ติดตาสองชั้นเพื่อนๆถ้าเข้าไปเนี่ยนะคือ จะบอกว่าอะไรมันอยู่ใกล้ๆกับไอ้ที่คือมันจะมีเชลฟ์ของเขาเลยสำหรับ เป็นเทปติดตาสองชั้นนะมีหลายแบบมากแต่ว่าน้ำเลือกมาเป็นแบบนี้นะแล้วน้ำก็ลองใช้ไปแล้วคู่หนึ่งนะมันติดง่ายมากเลยค่ะแล้วก็อยู่ทนด้วยนะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะคุยเรื่องแป้งให้เสร็จก่อน จะบอกว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยที่น้ำหยิบมาเนี่ยมันราคา60 บาทหมดนะแต่ว่ามันก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวที่ราคา100 บาทนะคะข้างในของเขาเนี่ยตัวนี้มันเป็น แป้ง satin smooth นะคะ loose powder ก็คือเป็นแป้งฝุ่นนะ ทั้งหมดของเขาเนี่ยมันจะมี 2-3 สีนะคะแต่น้ำเห็นแพ็กเกจสีเขาสวยน้ำก็เลยหยิบมาก็ไม่ได้แบบสนใจดูเลยนะว่ามันใช้กับอะไรยังไงผิวหน้ายังไงนะเห็นแพ็กเกจสวยแล้วก็หยิบมาเลยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเป็นนะเห็นแพ็กเกจเนี่ยจูงใจมากเลยนะคะข้างในของเขาเนี่ย เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสกอตเทปหรือว่า อะไรสักอย่างที่ติดไว้ไม่ให้แป้งมันออกนะก็เหมือนกับว่าเหมือนกับแป้งฝุ่นทั่วไปอย่างคล้ายๆกับเหมือนของสกินฟู้ดนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ เนื้อข้างในของเขาเนี่ยมันแบบว่า มี shimmer นะ สำหรับสาวๆที่ชอบแบบว่าหน้าฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราตอบโจทย์เหมือนกันนะราคา100 บาทเอง นี่นะคะเห็นไหมมันมีแบบว่า shimmer วิบวับนิดนึงนะ มันดูเป็นงานผิวนะคะเนี่ยทากี่ชั้น <laughs> มันก็ยังแบบไม่ได้ปกปิดนะ นี่เห็นไหมมันก็ให้ดูหน้าฉ่ำวาวขึ้นนะคะแล้วก็ต่อไปเป็นอายแชโดว์นะ อายแชโดว์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เคยเห็นใช่ไหมคะตัวนี้ถ้าเข้าไปร้าน Daiso เนี่ยเห็นแน่นอนอยู่แล้วแพ็กเกจเขาดูแบบว่าหรูหราอลังการมากเลยนะมันจะมี3โทนมั้งคะแต่ว่าน้ำเลือกมาแค่2 palette นี้จริงๆแล้วมันมีประมาณ3 palette นะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่า pigment มันชัดไหมคือตอนแรกน้ำซื้ออันนี้มาก่อน แล้วมันมีความติดใจไงคือมันใช้แล้วมันดีงามมากแต่แนะนำนิดนึงนะคะถ้าแบบว่าไปซื้ออายแชโดว์ของ Daiso เนี่ย เวลาแต่งหน้าเนี่ยควรที่จะลงอายแชโดว์ base หรือ eye primer ทุกครั้งนะเพราะว่าสีมันจะเปลี่ยนนะคะสีมันเหมือนแบบว่า drop ลงนะระหว่างวันนะคะก็ถ้าลงอายแชโดว์ base หรือ eye primer เนี่ยมันช่วยแบบว่าล็อกเครื่องสำอางล็อกอายแชโดว์ของเราได้นะ นี่นะคะข้างในเป็นอย่างนี้มันก็จะมีสีน้ำเงินสีทองสีน้ำตาลนะน้ำตาลทองทองนิดนึงแล้วก็สีมุกนะคะเดี๋ยวมาดูกันน้ำจะสวอตให้ดูนะว่ามันชัดแค่ไหนนะคะ โหเห็นไหมว่าแบบว่า pigment มันแน่นมาก สำหรับเพื่อนๆที่ไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมน้ำบอกเลยนะดูคลิปนี้แล้วต้องมีความอยากได้มากแน่ๆจริงๆน้ำก็ เป็นหนูทดลองให้แล้วนะนี่เห็นไหมว่ามันชัดมากคือ ไม่ผิดหวังรับรอง นะแล้วก็อีก palette หนึ่ง palette นี้มันก็แบบว่าออกแนวหวานๆนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีที่แบบว่าเขียน ที่ทามาให้ด้วยแต่น้ำว่าจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้อะมันไม่โอเคอะแล้วก็ใช้มือป้ายไปแล้วกัน ตรงไหนดีเอ่ย เห็นไหมคะ ถามว่าความแน่นของ สีเขาเนี่ย palette เมื่อกี้แน่นกว่านะ แต่ว่า เห็นไหม palette นี้ก็ไม่ขี้เหร่นะคะคือเหมือนกับว่าให้เขาให้ดูแบบว่าดูเป็นลุคหวานๆแบบไม่ได้แบบ pigment แน่นอะไรมากนะแต่สองอันนี้มันก็ให้คนละอารมณ์กันนะคะสำหรับอันเนี้ยวันที่อยากแต่งตาหนักอันเนี้ย เหมือนกับว่าอยากวันนี้อยากจะหวานใส่หวานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น้ำว่าตอบโจทย์นะคะถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็จะมี เป็นบลัชนะคะ ตัวนี้น้ำใช้แล้วนะ แต่น้ำบอกก่อนนะ บลัชของ Daiso นะคะ หมายถึงว่ารุ่นแบบนี้นะ เฉพาะแพ็กเกจแบบนี้นะ สีข้างในเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะ กับสีที่ได้ออกมาเนี่ย มันแบบ มันต้องเผื่อใจไว้อะเพราะว่าทาแล้วมันไม่ค่อยไม่ใช่อะมันรู้สึกว่าสีมันเพี้ยนนะคะ แล้วก็ ดูที่ปัดแก้มของเขามันคงใช้ไม่ได้อะเพราะว่ามันเล็กมากเลยนะ ไม่เอาดีกว่า ทาใช้มือเอามา เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ชัด มันก็ชัดนะ แต่เห็นไหมน้ำรู้สึกว่าในแพ็กเกจของเขาเนี่ย มันจะแบบว่า มันจะออกสีชมพูพีชๆหน่อยนะคะ เหมือนพีชอะแต่ว่าพอทาออกมาแล้วมันเหมือนชมพูนมนะ ก็อันนี้ถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อนะ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะคะ แต่ คือความชัดของสีเขาเนี่ยถือว่าระดับดีเลยนะ อ่ะ ก็ต่อไปนะ จะเป็นตัวนี้ เห็นแล้วมันชวนแบบว่า ให้ซื้อมากเลย เพราะว่าน้ำยังไม่ได้ลองใช้นะ ก็กะว่ามาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ เห็นตัวอย่างของเขาไงก็เลยซื้อมา เป็นลิปสติกนะคะ เป็นลิปกลอสนะ อ่ะ วิกลิ่นหอม นี่นะคะ อ่ะแพ็กเกจของเขานะ ดูแบบว่า น่ารักบนหัวตรงฝานี่ก็เป็นแบบว่ารูปดอกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแน่นแค่ไหน อ่ะ ถือว่าสีมันก็โอเคนะ ในราคา 60 บาทเนี่ยคือได้แบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ หอมด้วยนะคะ หอมมากๆเลย ก็ต่อไปนะคะ น้ำจะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างหลายตัวนะคะ ต่อไปเนี่ยเป็น ตัวนี้เนี่ยใช้บ่อยมาก ซื้อมาไม่รู้กี่สิบแท่งแล้วนะ เป็น eyeliner pencil นะคะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์คือเขาจะมี2เท่าที่น้ำรู้นะ มันจะมี2สี คือฝาที่คือสีอีกสีนึงเนี่ยเป็นฝาสีชมพูนะ น่าจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าที่น้ำเลือกมาสีเขียวเนี่ย มันจะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะ เขาให้ใช้เป็นอายไลเนอร์ใช่ป่ะ แต่น้ำไม่ได้ใช้นะ น้ำใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะ ถ้าเพื่อนๆดูน้ำในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ แรกๆเนี่ยน้ำจะใช้ตัวนี้บ่อยมากเลย แล้วบอกว่ามันใช้ดียังไง ใช้ดีขนาดที่แบบว่า เห็นไหมว่ามันจะหมดแล้วแต่น้ำก็ยังเหลาไว้อยู่นะ คือไม่ได้งกนะ คือมันใช้ดีจริงๆ เราก็แบบไม่อยากทิ้ง นอกจากว่ามันจะหมดจริงๆอ่ะ ถึงจะค่อยทิ้งนะคะ เสียดาย นี่นะคะ โอเค แล้วก็อีกมีอะไรอีก อ๋อ มีนี่ตัวนี้นะคะ อยากจะพูดถึงตอนแรกคืออยากจะมาพูดถึงตัวนี้ ที่สำคัญเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันออกใหม่ของ Daiso ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Makeup Remover นะ สีสวยนะน้ำชอบ แล้วข้างในเนี่ย ลองดูนะคะ เขาจะแบบ เป็น oil นะ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นน้ำนะคะ เป็น oil แล้วที่สำคัญคือผสมวิตามิน E ด้วยนะ เหมือนเช็ดไปบำรุงผิวไปอะไรอย่างนี้นะ นี่ขวดที่2แล้วนะคะ ขวดแรกจะหมดแล้ว เดี๋ยวนั้นจะมาเช็ดให้ดูว่าทำไมน้ำถึงเลือกที่จะซื้อต่ออีกนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขาแบบว่าใช้ดีจริงเหรอ ดูนะ เห็นไหมคะ ว่าน้ำว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆเลยนะ น้ำเป็นคนแบบแต่งตาหนักไงแล้วทีนี้เนี่ย พอลองใช้ครั้งแรกใช่ไหมที่น้ำซื้อเนี่ยน้ำคิดว่ามันมาใหม่แล้วมันก็ถูกด้วย60 บาท ทีนี้เนี่ยพอได้ลองใช้ครั้งแรกรู้สึกเฮ้ยมันตอบโจทย์เราอ่ะมันติดแบบมันติดใจอ่ะแล้วเราแต่งตาหนักเนี่ยคือเราเช็ดออกมาเนี่ยไม่มีเครื่องสำอางตกค้างเลยนะคะ การเลือกใช้ รีมูเวอร์เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันจะแบบว่าทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน้ำอะ ไม่คือยังไม่ค่อยเข้าใจกับการทำความสะอาดผิวหน้าของเราอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดสิวอุดตันนะ แล้วตอนนี้คือเหมือนกับเรารักษาอยู่นะคะ มันก็เลยแบบว่าเราเข็ดเลย เราพยายามหาอะไรที่แบบว่ามาแบบว่าช่วยทำความสะอาดผิวหน้าเรานะ ไม่มีสิ่ง สกปรกตกค้างหรือว่าเครื่องสำอางตกค้างนะคะ โอเค อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ น้ำแนะนำเลยนะสำหรับ remover ตัวนี้นะคะ แล้วมีอีก2ตัว พอดีมันก็ไม่เกี่ยวเครื่องสำอางนะ แต่ว่าพอดีมันออกใหม่เหมือนกันอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไง แพ็กเกจมันน่ารักนะ ตัวนี้เป็น ไอ้นี่เป็นอะไรอะสเปรย์เซ็ตผมนะ ราคา 60 บาทนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น ครีมนวด ครีมนวดของ Daiso นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายสีมากเลยนะ แล้วก็มีครีมนวดเนี่ยวางคู่ไว้กับ ยาสระผม แต่น้ำยังไม่กล้าที่จะใช้ยาสระผมนะคะ ก็เลยหยิบแต่ครีมนวดมาเพราะว่าเห็นแล้วมันถูกดีไง ขนาดเนี่ย 500 มิลลิลิตรนะคะ คือราคา 60 บาทอะน้ำเป็นคนใช้ครีมนวดเปลืองไง ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดู ถ้าใช้ดียังไง เดี๋ยวนั้นจะมาบอกนะคะก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะ คลิปนี้เนี่ยน้ำตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ต้องการของถูกและดีนะคะ ก็ลองดูนะที่น้ำมาบอกต่อเนี่ยคือลองไว้พิจารณาดูนะคะ ว่าตัวไหนมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงนะ โอเคก็ เดี๋ยวน้ำจะมาบอกนิดนึงนะคะ เห็น หมวก2ใบนี้ไหมคะ เพื่อนๆติดตามน้ำในเพจ Luxury GN นะใน Facebook นะคะก็จะเห็นว่าน้ำจะมีข้อมูลข่าวสารมาบอกต่อกันเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีกิจกรรมแจกของนะคะยังไงก็ถ้าอยากได้นะเดี๋ยวน้ำจะมาแจกทั้งหมด6ใบนะคะอย่างละ3ใบนะสีละ3ใบคือสวยมากน่ารักมากเลยนะคะก็ไปกดติดตามน้ำนั้นในเพจนะคะ Luxury GN นะคะเดี๋ยวจะมีกติกามาบอกกันในเพจนะไม่กี่วันนี้เดี๋ยวน้ำจะลงละโอเคก็จบแล้วนะคะฝากเพื่อนๆนะกดติดตามนะคะในช่องนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ Luxury GN นะคะแล้วก็ Instagram นะพิมพ์คำว่า luxury_gn นะคะแล้ว Facebook Fanpage อย่าลืมนะคะไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะไปร่วมเล่นเกมมีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อกันเรื่อยๆนะคะวันนี้น้ำตาลลาไปก่อนค่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ